อยากจะถามว่าลักษณะการถ่ายภาพ street art อะมันมีเสน่ห์ตรงไหนมันทำทำไมมันถึงทำให้ช่างภาพหลงใหลวิธีการนำเสนอเรื่องราวในเชิง street art นะครับในความคิดเห็นของเรา
อืม ยี่ว่ามันเป็นภาพที่เหมือน documentary อย่างหนึ่ง
อืมเป็นงานสารคดี
คือ street art ก็เป็น documentary อย่างหนึ่งที่แบบว่า
อืม
มันจงใจคือเราไม่สามารถแบบ make ขึ้นมาได้มากแต่เราอาจจะเล่าเรื่องในหัวเราได้ว่าเราอยากเล่าตรงนี้ว่าอะไร แล้วเราก็ไม่สามารถแบบเอาคนคนนี้มาจัดวางตรงนี้ได้เราได้แค่รอเวลาจังหวะที่ถูกต้องอะไรเงี้ยยี่ว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจแล้วก็แบบว่า
อืม อืม
มันท้าทายความคิดดีค่ะ ไม่เหมือนแบบที่เราแบบ
เซตเซตฉากขึ้นมาให้เขาเดินให้เขาไปยืนตรงนั้นนะให้เขาอะไรแต่อันนี้มันเราเซตไม่ได้
ทำงานถ่ายภาพ setting ไปเรื่อยๆอะไร ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะใช้วิธีการเฝ้ารอ
ใช่ค่ะอย่างอันนี้ก็
ใช่
น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเข้าใจครับเพราะว่าในหัวต้องการให้มีคนผ่าน
<laughs> กว่าจะได้ลุงคนนี้ ใช่แต่คนที่ใช่
หรือ อะไรอย่างนี้อาจจะต้องรอเวลาเพราะบางครั้งอาจจะว่างเปล่าเกินไปในในเฟรมนี้เราอาจจะได้
ใช่
สัตว์คนสัตว์สิ่งของมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับในแต่
ใช่ค่ะใช่
แล้วแล้วแล้ว street art ส่วนใหญ่นำเสนอเนี่ยอย่างอย่างเราอย่างชุดนี้เราถ่ายที่ทรงวาด
ใช่ค่ะ
ปกติมีถ่ายที่อื่นอะไรยังไงไหมหรือถ่ายไปทั่วเลย
จริงๆถ่ายไปทั่วเลยค่ะแล้วก็เพิ่งเริ่มคือเรียนอยู่ภาคเรือไทยคอนแวนต์คลองเตย
ครับ
ก็เพิ่งเริ่มไปถ่ายคลองเตยมากำลังจะทำเซตคลองเตยขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าก็ก็ยังถ่ายไม่เสร็จยังถ่ายเรื่อยๆ
อืม
ใช่
คือตัวภาพเนี่ยภาพถ่ายมันก็บันทึกความเป็นจริงในณณที่ณขณะที่จดชัตเตอร์เพียงแต่ว่ามันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริงที่เราไม่ได้ไม่ได้เซตไม่ได้เซตฉากไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าเราต้องการเล่าเรื่องในหัวว่าภาพนี้ต้องการตรงนี้ใช่ไหม แล้ว street art จริงๆเนี่ยเขาเน้นที่ตรงไหนในภาพคือภาพเนี่ยมันสวยด้วยสีสวยด้วยแสงสวยด้วยเส้นสายถ้า street art จริงๆเราเราเน้นตรงไหนมาก
สำหรับยี่ยี่เน้นสีค่ะ
เน้นสี
แล้วก็จังหวะ
จังหวะ
สีสีมีผลต่อต่อการเล่าเรื่องสำหรับยี่นะ ถ้าถ้าสมมุติว่าคิดอะไรไม่ออกหา
อืม
match สีกันก่อน
อืม
แล้วก็หาเรื่องราวว่าแบบว่า background นี้ เป็นเรื่องราวอะไรหรือว่าการแบบมีนกผ่านรออะไรเงี้ย
อืม อืม
เราจะเอานกไปวางไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ ต้องไม่ตัดต่อรูปใช่
อ่าเราก็แต่ก็สนุกกับทำไงโทษนะครับแล้วทำภาพในลักษณะ
ใช่ ใช่
street art นี่เราเราทำสต็อกได้ไหมขายภาพด้วยไหม
ทำค่ะ
อ๋อก็คือจะเป็น concept ตรงนี้ด้วยเพียงแต่ว่าภาพเราจะเป็นจะเป็นภาพที่
ใช่
real ไม่ได้ไม่ได้จัดฉากไม่ได้อะไรในลักษณะแต่ปกติก็ยังทำงานถ่าย
ใช่ ใช่
อย่างอื่นอยู่ด้วยหรือหรือมา
ใช่ค่ะ
street art แล้ว street art อย่างเดียว
ไม่ค่ะทำทำถ่ายทุกอย่างเลยค่ะ
ถ่ายทุกอย่างเพียงแต่ว่า
ถ่ายได้หมดทุกอย่างเลย
street art มันเหมือนเป็นเป็นงานที่เราชอบ
ใช่ค่ะ
อ่าก็มาเล่าเรื่อง
ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งที่ยี่ที่ยี่ชอบถ่ายเก็บไว้เป็นแคตตาล็อกของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ เลยมาเริ่มเป็น fine art ขึ้นมา
ครับผม
ใช่
แล้วความเป็นช่างภาพอ่ะด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงอ่ะ เวลาเราไปเจอช่างภาพเราไปเจองานที่มันต้องรวมกลุ่มช่างภาพซึ่งมันมีแต่ผู้ชายซะส่วนใหญ่ เป็นอะไรยังไงลองลองเล่านิดนึง
จริงๆเมื่อก่อนรู้สึกนะคะ
อืม
ด้วยความที่เราแบบเพิ่งจบใหม่ด้วยแล้วก็เด็กด้วยอะไรเงี้ยแล้วตัวเล็กด้วย
อืม
ก็มีความรู้สึกอยู่ว่าแบบว่าช่างภาพผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกัน
อืม
แบบการ treat ของคน ที่ feedback กลับมาของลูกค้ากลับมาแตกต่างกันแต่ถ้าสมมติว่าเราเริ่มมีผลงานให้เขาเห็นระดับหนึ่งแล้วอะเรื่องเรื่องบุคลิกภายนอกหรือว่าเรื่อง เรื่องเรื่องผลงานค่ะถ้าคนเข้าใจจะดูที่ผลงานมากกว่า
อืม
ใช่ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกี่ยว
คือคือคนดูรูปถ่ายคนไม่รู้หรอกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงถ่าย
ใช่
มันไม่เหมือนภาพวาดถ้าภาพวาดเนี่ยผู้ชายวาดผู้หญิงวาดนี่เรารู้เลยหวานแจ๋วอะไรแต่แต่ภาพถ่ายมันมันไม่บอกคนถ่ายคนกดชัตเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ก็คือเน้นที่ผลงานแล้วพอพอพอเริ่มมีผลงานก็เริ่มดีขึ้นมีที่ยืนหมายถึงว่าถ้าตัวเล็กเขามุงมันอยู่เขาให้เราแทรกไปอยู่หน้าไหมหรืออะไร
ก็อันนั้นก็เป็นข้อดีนะคะที่ที่เขา
เออ
ถ้ามีคนถ้ามีคนโอเค <laughs> ถ้ามีช่างภาพที่แบบเห็นเราเอ็นดูเราก็จะเป็นอีก
อ่า
way นึงแต่ถ้าเขาเห็นแล้วเราแบบดูเกะกะก็จะเป็นอีก
อ่า
way นึงแต่สำหรับหนูอะหนูคิดว่าส่วนใหญ่แล้วอะเขาก็จะเอ็นดูเราอืม
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าพอหนีไปทำพอเราเจอสถานการณ์อย่างนี้เราก็เลยหนีไปทำ street art ที่เราอยู่คนเดียวเฝ้ารอเลือกมุมอะไรได้อย่างนี้ด้วย
อืม ไม่ค่ะ <laughs> ก็ทำอยู่ดี
ทำอยู่ดีอ๋อในสถานการณ์จริงมันก็ต้องเจอทาง
ใช่ ใช่แต่ ใช่
คือคือผมทำงานข่าวผมก็จะเจอเห็นภาพนิ่งผมทำภาพเคลื่อนไหวอ่ะอย่างที่บอกก็คือผมกำลังถ่ายภาพเคลื่อนไหวแต่ผมก็จะรู้
อืม
nature ของภาพนิ่ง
อืม
รู้ตำแหน่งยืนว่ามาถึงถ้าเป็นงานพิธีการภาพนิ่งเขาจำเป็นจะต้องยืนตรงนี้นะเพราะเขาต้องการ center หรืออะไรเราเราเราเป็นภาพเคลื่อนไหวเราอาจจะขยับขยับขยายได้ครับ
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาด้านนี้โดยตรงเลยเนาะด้านด้านด้านถ่ายภาพโดยตรง
ใช่ค่ะเป็น
ทำไมถึงชอบถ่ายภาพ เล่าให้ฟังนิดนึง
อืมถ้าตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือ
พ่อซื้อกล้องให้
เอ่อ เป็น พ่อมีกล้องค่ะแล้วด้วยความรู้สึกว่าแบบว่ามันจะมีถ้าถ้าเด็กเลยนะคะประมาณเจ็ดแปดขวบอย่างเงี้ย แบบไปกับครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนถามว่าเออใครจะไปเป็นคนถ่ายเพราะทุกคนอยู่อยู่หน้ากล้องหมดแล้ว
อืม อืม ครับ
เราก็แบบเป็นคนเสนอตัวว่าเราจะเป็นคนถ่าย
อ๋อ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอเคเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูป
อ่า อ่า
เราเป็นคนอยู่หลังกล้องอะเรารู้สึกดีกว่า ตอนนั้นไม่รู้สึกขนาดนั้นจนจนโตขึ้นจะได้จนได้รู้สึกว่าแบบว่าอ๋อมันเรารู้สึกอย่างนี้นี่เองแล้วก็พอโตมาประมาณมสองมสามก็จะรู้สึกว่าแบบ
อ่า
ไม่ค่อยชอบมองหน้าคนอะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่เป็นคนขี้อาย
ไม่กล้ามอง ไม่กล้าสบตาคน
ไม่กล้าสบตาคน
แต่ว่าเอาผ่านเลนส์
ใช่เอากล้องขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขามองเรามากขึ้น
อืม
อันนี้เป็นความแบบส่วนตัว
ความรู้สึกส่วนตัว
ใช่
เอ่อระหว่างกล้องใหญ่ที่เป็นกล้องกล้องถ่ายรูปจริงๆกับเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ล้ำสมัยมือถือก็ถ่ายได้เรามองความแตกต่างสองตัวนี้ไหมหรือว่าภาพถ่ายมันก็คือภาพถ่ายอะใช้อะไรถ่ายก็ได้
อืมยี่มองว่าตอนนั้น หยิบอะไรได้ก็ถ่ายค่ะ
อืม
ถ้าถ้าเป็น street นะคะ
ครับผม
ส่วนใหญ่ street ที่ถ่ายก็ใช้โทรศัพท์แล้วเราไป develop อีกทีให้ไฟล์ขนาดมันใหญ่มากขึ้น
อืม
แล้วก็ ถ้าถามว่าอุปกรณ์มันก็ต่าง ถ้าแต่วันที่เราตั้งใจมากเกินไปมักจะไม่ได้รูป
อ๋อ
<laughs> ใช่
ก็คือ street art ก็ต้องรอจังหวะรอฟลุกด้วยในแต่ละวัน
ใช่ จังหวะที่ดี
ออกออกสิบวันนี้ได้รูปทั้งสิบวันเลยไหม
ไม่เสมอไป <laughs> ไม่
ไม่เสมอไปแต่ว่าก็ก็ก็ยังออกอยู่วันแม้วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ยังมาอีก
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเป็นบุคลิกของ
ใช่
ของช่างภาพของนัก
ใช่
เฝ้ารอแล้วนอกจาก street art เคยถ่ายอย่างอื่นไหมอย่างถ่ายสัตว์หรือไปถ่ายกีฬาหรืออะไรที่มัน
อืมที่จริงชอบ ชอบ documentary ค่ะ
อะไรนะด็อกเบเกอรี่ชอบเล่าเรื่อง
ชอบ documentary ก็เลย ก็เลย ตอนอยู่เมลเบิร์นอ่ะเราก็ไปถ่ายพวก wedding pre wedding เพราะว่ามันก็คล้ายๆกึ่งแบบต้อง
อืม
snap documentary เหมือนกัน
อืมแต่ว่าอันนั้นมันเป็นต้องการยังชีพด้วยต้องการทำด้วยตรงนั้น
อะไรประมาณ อืม ใช่
ได้ครับก็ถือว่าโอเคนะครับนานๆได้เจอช่างภาพสักทีนึง <laughs> ฝากคนมาชมงานนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงจัดที่ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ขอบคุณค่ะ ก็ จัดที่โรสวูดค่ะ
ครับผม
จัดถึงวันที่สิบ สิบ สิบเอ็ดหรือสิบสอง <laughs> สิบเอ็ดเดือนมกรา
สิบเอ็ดมกราคม
สิบเอ็ดมกราค่ะใช่
ก็เดินเข้ามาชมได้จาก บี ที เอส เพลินจิตก็มีทางเชื่อมต่อแล้วเดินเข้ามาในโถงปุ๊บก็เจอเลยมีงานนอกจากงานภาพถ่ายจะมีงาน painting งานอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ครับก็ขอให้งานประสบความสำเร็จขอให้ขายได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ